สวัสดีครับ ผมนายวันชัย ศิริผล ม ห้าทับเจ็ด เลขที่ สิบ ครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับภาพทิวทัศน์ที่แต่งขึ้นเอง มีชื่อเรื่องอยู่ว่าบ้านเราไม่เก่าเลย ตอนเด็กๆ สิ่งที่พวกเราคิดคือการเข้าไปทำงานในเมือง หรือการทำงานอยู่ที่บ้านอะไรดีกว่ากัน แต่ส่วนใหญ่มักจะเข้าไปทำงานในเมืองกัน ที่มีประชากรมากมาย และมีผู้คนแออัดเป็นอย่างมาก อากาศก็ไม่บริสุทธิ์ เพราะมีมลพิษมากมาย ต่างจากบ้านเราที่มีอากาศปลอดโปร่ง มีความบริสุทธิ์ต้นไม้นาข้าวลมพัดเย็นสบาย และยังมีครอบครัวของเราที่คอยอยู่ข้างๆตลอดเวลา แต่พอเราโตขึ้น เราก็คิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆ อยากจะลองเข้าไปทำงานในเมืองสักครั้ง ลองสิ่งที่เรายังไม่เคยทำ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา เราทำงานอยู่ที่บ้านอย่างเดียวเลย จับหอยจับปลาจับปู ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ อยู่แบบบ้านๆ พอได้ลองเข้ามาทำงานในเมืองจริงๆ จึงได้รู้ถึงความแตกต่าง จากบ้านเราเป็นอย่างมาก เพราะในเมืองนั้นมีทั้งผู้คนมากมาย อากาศก็ยังแออัดอีกด้วย ข้าวปลาอาหารก็ราคาสูง อากาศไม่ค่อยปลอดโปร่ง พอคิดไปคิดมา ก็นึกถึงบ้านของเรา ที่มีอากาศบริสุทธิ์ปลอดโปร่ง ข้าวปลาอาหารแทบไม่ได้ซื้อ เพราะหากินเองตามธรรมชาติ ข้าวเราก็ปลูกเองและยังคิดถึงครอบครัวของเราอีกด้วย พอทำงานในเมืองไปได้สักพัก ก็คิดอยากที่จะกลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัว จึงมีเวลาที่เหมาะสม ที่จะได้กลับบ้าน จึงได้ซื้อของฝาก สิ่งที่บ้านนอกไม่ค่อยมีและหากินยาก พอเราได้กลับบ้าน เราก็ได้การต้อนรับเป็นอย่างดีจากครอบครัวของเราและเพื่อนๆ แล้วก็ได้คุยกันทักทายกัน ว่าการทำงานในเมืองนั้นเป็นอย่างไร เราก็เล่าให้เพื่อนฟัง ถึงความแตกต่างของบ้านนอกและในเมือง มันแตกต่างกันมากๆ พอเล่าไปก็นึกถึงสมัยเก่าๆ ที่เราได้จับปูจับปลาด้วยกัน จึงชวนเพื่อนนั้นไปจับปูจับปลาเพื่อมาทำอะไรกิน และความสนุกสนานของพวกของการได้อยู่กับเพื่อนๆ จับไปไม่ต้องซื้ออะไรกิน พอสนุกสนานเสร็จ เราก็ได้เวลากลับไปทำงาน พอกลับทำงานได้สักพัก เราก็คิดว่าการทำงานในเมือง งั้นไม่ได้แตกต่างจากบ้านเราเลย เราจึงได้ย้ายกลับมาทำงานอยู่ที่บ้านดีกว่า เราจึงได้รู้ว่าบ้านเราไม่เก่าเลย ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ